ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอท เอราวัณ โดยคู่นี้เป็นคู่รักที่โชว์ความหวานให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเรื่องช็อกวงการเมื่อมีเพจหนึ่งออกมาทิ้งบอมบ์พิธีกรดังขอภรรยามีโลกใบที่สอง งานนี้ชื่อของพีเคถูกเอี่ยวและเกิดการพูดถึงอย่างมากในโซเชียล กระทั่งวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พีเค โยเกิร์ต ออกมาประกาศแยกทางกัน จรดปลายปากกาเซ็นใบหย่า ยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยา เหลือเพียงพี่น้องที่หวังดีต่อกัน ยืนยันจบกันด้วยดี ฝ่ายชายร้องไห้ขอโทษอดีตภรรยาครอบครัวสองฝ่ายที่ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ ก่อนจะวอนขอสื่อโซเชียลอย่าปั่นเรื่องราวต่างๆ ด้านโยเกิร์ตได้รับกำลังใจอย่างล้นหลาม เป็นสาวโสดหมาดๆที่หลายคนยกให้เป็นผู้หญิงสุดสตรอง